สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาตินำสูตรข้าวต้มโบราณมาทำให้ชมครับ บอกได้เลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆ เดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งกระทะเติมน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็ลงเป็นเกลือปลายช้อนชา ตามด้วยข้าวสวยของเราหนึ่งถ้วย ต้มข้าวของเราให้เป็นเม็ดอยู่นะครับ อย่าให้ข้าวเละจนเกินไป
Taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เทพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำกระทะมาตั้งเติมน้ำมัน เราจะเจียวกระเทียมมันก่อนนะครับ ลงเป็นกระเทียมลงไปเลยครับ เยอะได้ตามชอบนะท่านผู้ชม เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม อย่าให้สีจัดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวกระเทียมจะขมนะครับ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองสวยอย่างนี้นะครับ เราก็เทกระเทียมของเราพักไว้ก่อนนะครับ เหลือติดกระทะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นำกระทะกลับมาตั้ง แล้วเราก็นำหมูสับของเราลงไปเลยครับ ผัดหมูสับของเราให้สุกระดับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ลงไปเห็ดหอม หั่นเป็นเต๋าอย่างนี้นะครับ ตามด้วยกุ้งแห้งแช่น้ำก่อนนะท่านผู้ชมจะได้ไม่เค็ม แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะครับ ตากล้องของเชฟชาตินะครับ ลืมกดถ่ายวิดีโอ หลังจากผัดให้หอมแล้ว ก็ปรุงรสชาติเลยนะฮะ เดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นรสชาติไว้ให้นะครับ ปรุงรสชาติเสร็จก็ นำข้าวต้มที่เราเทพักไว้เทลงไปแล้วก็ต้มซ้ำนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ หอมมากๆท่านผู้ชม แล้วก็มาลงเป็นต้นหอมผักชีหั่นท่อนลงไปครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นขึ้นช่ายก็ได้นะครับ ตามชอบครับ เท่านี้ข้าวต้มของเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปด้านบน ตามด้วยพริกไทยป่นลงได้ตามชอบครับ วางผักชีให้สวยงามสักหนึ่งยอดครับ นี่นะครับ เมนูข้าวต้มโบราณที่เชฟชาติเอามาฝากวันนี้นะครับ จะได้ประมาณสองชามนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะ หอมมาก อื้อหือ รสชาติการันตีฮะ ก็ฝากลองไปทำทานดูนะฮะสำหรับเมนูข้าวต้มโบราณสูตรเชฟชาติที่นำมาฝากวันนี้นะฮะ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ